สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราตัวแทนจากกลุ่มรักไม้จะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องการล้มไม้ค่ะ การล้มไม้คือการทำให้ไม้หลุดออกจากตอหรือการถอนทั้งตอออกมาค่ะ
เครื่องมือที่ใช้ในการล้มไม้นะคะ มีหลายอย่างด้วยกันค่ะ เช่น ขวาน เลื่อยโซ่ยนต์ หรือบูลโดเซอร์ วิธีการที่จะทำให้การล้มไม้ปลอดภัยนะคะทำได้หลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่เราเลือกใช้ค่ะ เช่น ถ้าเราเลือกใช้เลื่อยโซ่ยนต์ เราจะต้องคำนึงถึงทิศทางความปลอดภัย และทิศทางของการล้มไม้ค่ะ ค่ะ ทางกลุ่มพวกเรานะคะ ก็ได้แนวคิดในการพัฒนาขึ้นมาค่ะ ก็คือการใช้สมาร์ทโฟนนะคะ ในการผลิตเป็นแอปพลิเคชัน ซึ่งจะคำนวณปัจจัยต่างๆ ที่มีผลต่อการล้มไม้ค่ะ
นี่นะคะหน้าตาแอปพลิเคชันของเราค่ะ โดยการใช้แอปพลิเคชันนั้นนะคะ เราจะใช้สมาร์ทโฟน ถ่ายไปอย่างที่ต้นไม้ที่เราต้องการจะล้มค่ะ โดยแอปพลิเคชันนี้นะคะ จะแสดงถึงความสูงของต้นไม้ ความลาดชันของพื้นที่ ระยะปลอดภัย ทิศทางการล้มไม้ ลักษณะเรือนยอด ความเอียงของต้นไม้ และสิ่งกีดขวางค่ะ
ค่ะและจากที่พวกเราพูดมาทั้งหมดนะคะ เป็นเพียงแนวคิดในการพัฒนาการล้มไม้ ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น หากในอนาคตแอปพลิเคชันนี้สามารถใช้งานได้จริง ก็จะเป็นประโยชน์ต่อการล้มไม้มากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งในด้านการประหยัดเวลาและความสะดวกสบายของคนล้มไม้ค่ะ
วันนี้กลุ่มรักไม้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ